สวัสดีค่ะ ลูกค้าจำรัสงานสตางค์แท้ ลูกค้าจ๋าวันนี้มาพบกันกับ งานที่เป็นไซส์และสีพร้อมส่งนะคะ วันนี้มีงานแบบใหม่มาสวยมาก สวยมากๆเลยนะคะ เป็นงานลายไทย เป็นแหวนที่ใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายใส่ได้ทั้งคุณแม่คุณพ่อเลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตนำ เป็นรหัสนำหน้าด้วยตัว Q นะคะ แจ้งเป็นตัว Q และรหัสเลขนะคะ เช่น Q1 Q2 Q3 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ F ไว้ แล้วก็ยังไม่พร้อมรับขอให้นัดแบบวันเป๊ะๆมาได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า จองไว้ได้นะคะ แล้วก็ขออนุญาตว่าไม่เกิน 1 เดือนนะคะ เปิ้ลเก็บไว้ให้ไม่เกิน 1 เดือน ลูกค้าต้องการงานตัวนี้แต่ว่ายังไม่พร้อมรับเนี่ย F ไว้ได้เลย แล้วก็นัดวันรับได้ไม่เกิน 1 เดือนนะคะ ก็นำหน้าด้วยรหัสคิวนะคะ วันนี้วันที่ 2 เมษายนนะคะ ดูงานกันเลยเปิ้ลขออนุญาตปรับกล้องนะคะ วันนี้รหัสแรกนะคะ แม่แม่จ๋ารหัสแรก เป็นต่างหูเต่านพเก้านะคะ เป็นต่างหูตัวนี้ ต่างหูตัวนี้นะคะ เป็นเต่าเล็กนะคะ เต่าตัวเล็ก ก็ เปรียบเทียบขนาดให้ดู หูซิลิโคนตัวนี้นะคะ ใกล้เคียงกับหูคนมากอาจจะดูเหมือนเล็กนิดหน่อยนะคะ ก็จะได้เห็นชัดๆว่าถ้าใส่แล้วมันจะเป็นประมาณไหนนะคะ รหัส Q1 ค่ะแม่จ๋าเป็นต่างหู แบบตะขอเกี่ยวแบบนี้แต่ไม่ตุ้งติ้งนะคะ ไม่ตุ้งติ้งนะคะ ราคาอยู่ที่คู่ละ 360 บาทค่ะ Q1 360 บาทนะคะ ต่างหูนพเก้าค่ะ ต่างหูเต่าเล็ก เต่าอายุยืนนะคะสำหรับแม่ๆท่านใดที่ได้เป็น สร้อยข้อมือเต่าไปแล้วเต่านพเก้านะคะ วันนี้มาเอฟต่างหูได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่ทันก็สั่งไว้ได้นะคะ โทรสอบถามหรือแอดไลน์ได้ที่ 0922592878 จ้า รหัสที่ 2 นะคะ รหัส Q2 Q2 เป็นจี้หยกแท้นะคะ จี้หยกแท้ค่ะ Q2 จี้หยกแท้นะคะ ราคาอยู่ที่ 500 บาท ส่งฟรีปลายทางนะคะ ต่อที่รหัส Q3 ค่ะ เป็นแหวนล้อมนพเก้า โอ้ไม่ใช่ค่ะ แหวนทับทิมล้อม ขออภัยค่ะ แหวนทับทิมล้อมตัวนี้นะคะ มีเหลือบนะ สวยเลย สีสวยเลย สีแดงเลยค่ะ ไซส์พร้อมส่งอยู่ที่ไซส์56ค่ะสำหรับวงนี้นะคะ ราคาอยู่ที่600บาท ราคาปกติที่ขายเลย600บาทค่ะ600บาทค่ะ ไซส์56รหัส Q3 ต่อรหัส Q4 เป็นงานตัวเดียวกันนะคะ แต่ขอราคาที่แพงกว่านะคะหยกมาแพงกว่า ตัวนี้เป็นหยกแท้นะคะหยกพม่าเป็นหยกสีเขียวจักรพรรดินะคะหยกเขียวจักรพรรดิหยกแท้ค่ะ ตัวนี้ไซส์56เหมือนกันนะคะหยกแท้วงนี้ราคาอยู่ที่650บาทรหัส Q4 หยกแท้ค่ะไซส์56ราคา650บาท ไม่มีตำหนินะคะงานไม่มีตำหนิไม่มีพลอยไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยสวยมากนะคะต่อที่รหัส Q5 ตัวนี้นะคะให้ดู Q5 เป็นแหวนคุณหญิงค่ะทับทิมเจียเหลี่ยมนะคะงานพลอยเจียเหลี่ยมตัวนี้ปกติเนี่ยเปิ้ลจะขายอยู่ที่680นะคะจะถ้าเป็นหลังเบี้ยเปิ้ลจะขายอยู่ที่650แต่ถ้าเจียเหลี่ยมแบบเนี้ยเปิ้ลจะขาย680แต่สำหรับวงนี้นะคะลูกค้าจ๋าด้วยความที่สีเขาไม่ได้เสมอกันเห็นชัดไหมให้ดูชัดๆโฟกัสมากก็ไม่ได้ให้ดูชัดๆนะคะก็เลยขายในราคา650เท่าพลอยหลังเบี้ยนะคะทับทิมไม่ได้สวยมากนะคะทับทิมไม่ได้สวยมากตัวนี้เป็นทับทิมเจียเหลี่ยมนะคะเป็นเนื้อผนึกจะเห็นเนื้อผนึกเขาเลยนะคะราคาเท่าหลังเบี้ยเนื่องจากทับทิมไม่ได้สวยมากนะคะลูกค้าคะดูเป็นทับทิมผนึกที่เหมือนข้างในเนื้อเขาจะเป็นลายๆนะคะข้างในเนื้อเขาจะเป็นลายๆพยายามให้เห็นชัดเจนเนาะเพิ่นจะพยายามให้เห็นให้ดูนานหน่อยนะคะจะได้เห็นตำหนิโอเคนะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะลูกค้าเพียงแต่ว่าลายเขาจะลายผนึกเขาจะไม่ค่อยสวยและสีไม่สวยเท่าไหร่นะคะแต่ไม่ได้ขี้เหร่นะตัวนี้นะคะ Q5 แหวนคุณหญิงค่ะราคา650บาทค่ะเอ๊ะทำไมเปิ้ลไม่ขออภัยนะคะเปิ้ลไม่ได้วัดไซส์ วัดไซส์ให้ ไซส์อยู่ที่52เท่านั้นค่ะไซส์52เท่านั้นค่ะ แหวนคุณหญิงไซส์52นะคะรหัส Q5 ต่อรหัส Q6 ค่ะแม่ รหัส Q6 เป็นทับทิมแท้3เม็ดนะคะลูกค้าจ๋าทับทิมแท้โทนสีชมพูไซส์60ค่ะราคา650บาทค่ะ ขนาดทับทิมอยู่ที่7 คูณ 9 มิลนะคะ7 คูณ 9 มิลเป็นทับทิมแท้สีชมพูนะคะไซส์60ค่ะราคา650บาทรหัส Q6 ค่ะ หวานละมุนละไมนะคะแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยทำแบบเรียบๆเงาๆเลย ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะคะรหัส Q7 ค่ะเป็นแหวน Black Star มีวงเดียวนะคะ Black Star มีวงเดียวไม่มีตำหนิอะไรเลยนะคะ ไม่มีตำหนินะสีไม่เสมอกันนะคะลูกค้าแต่ไม่มีตำหนิไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะเป็น Black Star ค่ะรหัส Q7 Black Star ไซส์55ตัวนี้คุณผู้หญิงก็ใส่ได้ถ้าคุณผู้ชายที่รูปร่างเล็กใส่ได้นะคะไซส์55ราคาอยู่ที่650บาทถ้า Black Star ไม่มีตำหนินะคะแม่จ๋าไม่มีตำหนินะ650บาทค่ะรหัส Q7 จ้า ตัวนี้นะคะ Q8 เป็นแหวนพญานาคคู่หรือว่าพญานาคเกี้ยวนะคะ ตัวพลอยเป็นพลอยแท้นะคะเป็นพลอยมาจากเมืองเถินนะคะเป็นแก้ววิทูลเขียว ตัวนี้ไม่ เป็นพลอยดิบนะคะไม่มีการขัดเงาข้างหน้าพลอยนะให้ดูชัดเจนนะคะตัวนี้เป็นแก้ววิทูลเขียวค่ะแก้ววิทูลเขียวจากเมืองเถินนะคะรหัส Q8 ค่ะแหวนพญานาคเกี้ยวนะคะไซส์63ค่ะราคาอยู่ที่500บาทเท่านั้นเม็ดใหญ่ๆเป้งๆแต่ราคาเบาๆนะคะราคา500บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่ชอบงาน แก้วโป่งคามหรืองานพวกพลอยของเมืองเถินนะคะแนะนำ สวยนะคะ เป็นพญานาคเกี้ยวค่ะไซส์63ค่ะรหัส Q8 นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ต่อรหัส Q9 นะคะก็ยังเป็นแหวนพญานาคเกี้ยวอยู่ตัวนี้จะเป็นไพลินแท้นะคะไพลินแท้สีไม่เสมอกันนะคะ แจ้งไว้ก่อนเลยว่างานตัวนี้ถ้าเป็นงานพลอยสวยเลยนะคะจะอยู่ที่650บาทแต่วันนี้มีมา4วงราคา500บาททั้ง4วงนะคะราคา500บาททั้ง4วงแจ้งเลย ไพลินเม็ดใหญ่ๆเป้งๆค่ะแต่ว่าเขาจะมีความสีไม่เสมอนะคะอันนี้เปิ้ลให้ดูชัดๆเลยเป็นพญานาคเกี้ยวไซส์64ค่ะ Q9 ไซส์64ค่ะไพลินแท้ ตำหนิแค่สีไม่เสมอเท่านั้นนะคะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ ไซส์64ค่ะราคา500บาทค่ะ จะใส่ยังไงเนี่ย ราคาปกติเนี่ยจะ600 650เลยนะคะแต่วันนี้นะคะด้วยความที่ไม่ได้เป็นพลอยที่สวยมากนะคะราคาจะอยู่วงละ500ทั้ง4วงเลยนะคะสำหรับลายนี้ตัวนี้เป็นแก้วโป่งคามมาจากเมืองเถินเหมือนกันค่ะ เป็นแก้วใสๆเลยนะคะแก้วโป่งคามใสๆเลย รหัส Q10 แก้วปวกนะคะไซส์64ค่ะ พญานาคเกี้ยวไซส์64ค่ะเป็นแก้วปวกจากเมืองเถินนะคะราคา500บาทรหัส Q10 ค่ะไซส์64วงต่อมาค่ะ Q11 เป็นทับทิมโทนสีชมพูนะคะสีไม่เสมอนะคะ สีไม่เสมอค่ะแต่ตำหนิอื่นๆไม่มีนะคะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยอะไรทั้งสิ้นนะคะ Q11 ทับทิมแท้สีชมพูค่ะไซส์65ไซส์65ค่ะราคา500บาท พญานาคเกี้ยวนะคะ พญานาคเกี้ยวหรือพญานาคคู่นะคะลายพญานาคสวยงามค่ะ Q11 ค่ะไซส์65ราคา500บาท สอบถามหรือ สั่งสินค้าได้ที่ 0922592878 สำหรับลูกค้าท่านใดที่ ยังไม่พร้อมรับแต่อยากได้นะคะลูกค้าสามารถจองไว้ได้และนัด รับไม่เกิน1เดือนนะคะและนัดรับไม่เกิน1เดือนถ้าเกิน1เดือนไปแล้วเปิ้ลขออนุญาตนะคะ ส่งต่อนะคะ ต่อค่ะรหัส Q12 ตัวนี้เป็นแหวนแบบใหม่ของทางร้านเลยภูมิใจเสนอมาก ด้วยลวดลายดีไซน์นะคะลูกค้าจะดูให้ดูเป็นลายไทยที่แกะได้สวยมากๆนะคะตัวนี้เป็นลายไทย แกะได้ลึกนะคะคม สวยนะคะลายคมชัดสวย ตัวนี้เปิ้ลตั้งชื่อแหวนว่าแหวนบัลลังก์ทองนะคะแหวนบัลลังก์ทองลูกค้าสวยมาก ลายไทยค่ะทั้งวงนะคะ วันนี้นะคะมีมา 11 วงเป็นพลอยแท้ทั้ง 11 วงค่ะ แล้วก็สีพลอยเนี่ยเปิ้ลใส่พยายามใส่ให้มันแตกต่างกันไปนะคะ ถึงจะเป็นทับทิมเหมือนกัน ก็จะสีแตกต่างกันไปนะคะ วันนี้มีมา 11 วง ดูวงแรกกันเลยนะคะ รหัส Q12 ค่ะบัลลังก์ทองตัวนี้เป็นหยกน้ำผึ้งนะคะหยกแท้ค่ะหยกน้ำผึ้งสีเหลืองสวยเลย ผิวสวยไม่มีตำหนิค่ะ วงนี้ไซส์52ค่ะแม่จ๋าไซส์52ราคาอยู่ที่680 บาทค่ะ สวยมาก 680 บาทค่ะไซส์52รหัส Q12 ค่ะ หยกน้ำผึ้งค่ะหยกแท้ค่ะสีเหลืองทองทั้งวงเลยนะคะแหวนบัลลังก์ทอง ต่อรหัส Q13 ค่ะแม่จ๋า เป็นหยกแท้ สีเขียวสวยมากไม่มีตำหนินะคะสำหรับหยกเราไม่มีตำหนิเลยตัวนี้เป็นหยกแท้เขียวจักรพรรดินะคะ แหวนบัลลังก์ทองค่ะลายไทยสวยมากๆนะคะลายไทยสวยมากๆแกะได้สวยมากนะคะ ฝังน้ำเตยไปแน่นๆเลย ตัวนี้นะคะรหัส Q13 ไซส์52ค่ะราคา700 บาท แม่ฟังราคาดีๆนะคะเพราะว่าจะมีราคาที่700อยู่3วงนะคะจะมีราคาสูงอยู่3วงนะ ตัวนี้ราคา700 บาทค่ะ Q13 เขียวจักรพรรดินะคะไซส์52ค่ะ Q13 ไซส์52ค่ะ ราคา700 บาทค่ะ สวยมาก ต่อค่ะ Q14 ทับทิมแท้โทนแดงค่ะ ทับทิมแท้แดงแดงเม็ดจริงคือแดงมากนะคะ เม็ดจริงคือแดงเลย สวยมากบัลลังก์ทองตัวนี้ภูมิใจเสนอมากนะคะด้วยความที่แกะลายไทยงามงามจริงๆค่ะงามมากๆ ลายไทยทั้งวงเลยค่ะ แล้วทรงบัลลังก์ ชื่อเขาก็ดีนะคะแล้วก็ใส่พลอยแท้ไปด้วยบัลลังก์ทองวงนี้นะคะรหัส Q14 ค่ะ Q14 นะคะทับทิมแดงๆไซส์53ค่ะแม่จ๋า ไซส์53ราคา680 บาทค่ะ ขออภัยนะคะ ต่อค่ะ ตัวนี้ Q15 นะคะ เป็น Green Art ค่ะ Green Art ไซส์54 ค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 700 บาทนะคะ Green Art ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 700 บาท สวยมาก ไม่มีตำหนิอะไรเลย ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะ แม่จ๋า Green Art ไซส์54 ค่ะ บัลลังก์ทองไซส์54 นะคะ เป็น Green Art Q15 ค่ะ ราคา 700 บาท ราคา 700 บาทนะคะ ใครที่ชอบสีเขียวเนี่ยหยกกับ Green Art เนี่ยให้ รีบจับจองไว้เลยนะคะ เพราะว่า Green Art ที่สีเขียวจริงๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะคะ ทางร้านบางทีได้มาก็จะเป็นเขียวออกเหลืองนะคะ แต่อันนี้คือเขียวเลย รหัสเมื่อกี้คือ Q15 นะคะ ต่อที่ Q16 ค่ะ เป็นทับทิมแท้โทนสีชมพูเข้มนะคะ ชมพูเข้มมีเหลือบนะคะ ตัวนี้มีเหลือบ Q16 นะคะ ไซส์54 ราคา 680 บาทค่ะ 680 บาทนะคะ Q16 ค่ะ ไซส์54 ค่ะ ไซส์54 ค่ะ 680 บาทนะคะ Q16 ต่อที่ Q17 ค่ะ ตัวนี้เป็นบุษราคำ บุตรสวยเลยนะคะ สีจริงเข้มกว่าในกล้องนิดหน่อยนะคะสำหรับบุษราคำเม็ดนี้ค่ะ สวยเนาะ มันดูแบบทองไปหมดเลยอะ บุษราคำ Q17 ค่ะแม่จ๋าไซส์56ค่ะ Q17 ไซส์56ค่ะ ราคา680 บาทค่ะ680 บาทนะ ตัวนี้ที่ราคาสูงนะคะ ทับทิมไม่ได้พลอยแท้ไม่ได้เม็ดใหญ่มาก แต่ราคาสูงนิดนึง เพราะว่า ด้วยลายที่ทำยากแล้วก็ ค่อนข้างที่หน้าเขาจะใหญ่กว้างนะคะ แล้วก็น้ำหนักของตัวเรือนเขาก็พอสมควรนะคะ มันก็เลยราคาสูงนิดนึงนะคะ ถึงไม่มีเพชรล้อมก็ราคาสูงนิดนึงนะแม่นะ เพราะว่าด้วยความที่ใช้เหรียญเยอะนะคะ ต่อที่รหัส Q18 ค่ะ เป็นบุษราคำเหมือนกันแต่บุษราคำโทนสีออกน้ำตาลนะคะ มีเหลือบไซส์56ค่ะ วงนี้ค่ะ ไซส์56สีน้ำตาลนะคะ สีออกน้ำตาลสวยค่ะ ใส่แล้วไม่ได้ดูนิ้วดำนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะดูนิ้วดำนะคะ ไม่ดำนะ บางคนกลัวว่าสีน้ำตาลจะทำให้นิ้วดำไม่ดำนะคะ แม่จ๋า เปิ้ลอาจจะเรียกชื่อพลอยไม่ค่อยถูกนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะบอกความหมายของพลอยได้นะคะ แต่แม่ๆสามารถที่จะเข้าไปดูความหมายของพลอยได้ใน Google ใน YouTube นะคะ กด search หาดูได้นะ Q18 ค่ะแม่จ๋าเป็นบุษราคำนะคะ ไซส์56ค่ะแม่ ไซส์56ค่ะ ราคาอยู่ที่680บาทค่ะ680บาท ต่อมาไพลินค่ะไพลินมีวงเดียวจ้ะแม่จ๋าไพลินมีวงเดียวเป็นสีเข้มๆนะคะ Q19 ไพลินค่ะไพลินสีเข้ม Q19 นะคะไซส์57ค่ะไซส์57ราคา680บาท680บาทจ้า เม็ดออกจะโตกว่าเพื่อนนิดนึงแต่ราคาเท่ากันนะคะ มีตำหนิตรงนี้นะ เป็นรูธรรมชาติไม่ใช่รอยแตกรอยร้าวนะคะ เป็นรูธรรมชาติรูขาวๆ ไม่น่าเกลียดนะคะ เพราะว่าเขาเป็นพลอยธรรมชาติเนาะ จะมีรูพวกนี้จะมีรอย จะมีเป็นลายๆ ก็เป็นเรื่องปกติของพลอยธรรมชาตินะคะ ตัวนี้เป็น Q19 ค่ะ ไซส์57 ราคา680บาทค่ะแม่680บาทค่ะ Q19 ค่ะ ไซส์57 Q20 เป็นทับทิมแท้โทนชมพูหวานแหววนะคะ ชมพูหวานหวาน Q20 นะคะ ไซส์58จ้ะแม่จ๋า ไซส์58ค่ะ รหัส Q20 ตัวนี้ราคาอยู่ที่680บาทค่ะ บัลลังก์ทอง680บาท เอานี่ลง680บาท อันที่ดูถางเพราะว่ามันไซส์มันใหญ่เปิ้ลใส่ไม่ได้เนาะ อุ้ยแม่ร่วง Q20 นะคะ ตัวนี้รหัส Q20 ไซส์58 ราคา 680 บาทเด้อ 680 บาทค่ะ เอาไปใส่สงกรานต์นี้นะคะ เอาไปใส่สงกรานต์นี้ใส่สวยๆเลย ใส่ไปสรงน้ำพระนะคะ สวยมาก มาจากบัลลังก์ทองวงนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งวงที่ราคา 700 นะคะ บัลลังก์ทองตัวนี้ไซส์59 รหัส Q21 ค่ะ Q21 บุษราคัมสีแบบเนียนสวยมาก บุตรออกเหลืองส้มนะคะ สวยมากๆ สีแบบตรงปกเลยดูค่ะ ไม่ใช่บุตรแบบเหลืองไปเลยนะคะ ตัวนี้เป็นบุษราคัมที่ออกเหลืองส้มนะคะ ผิวเนียนสวยมาก ไซส์59 ราคา 700 บาทค่ะ Q21 ไซส์59 โอ้ยแม่จ๋า สวยมาก เปิ้ลภูมิใจมากกับลายแหวนตัวนี้ บัลลังก์ทองเปิ้ลเนี่ย ลายสวยจริงๆค่ะ บุษราคัมนะคะ ผิวเนียนสวยไซส์59 รหัส Q21 ราคา 700 บาทจ้ะแม่จ๋า 700 บาทจ้า โทรสอบถามหรือแอดไลน์ได้ที่ 0922592878 นะคะ สำหรับวงนี้ค่ะ รหัส Q22 เป็นบุษราคัมสีขุ่นนะคะ สีขุ่นๆ เป็นบุษราคัมค่ะ ผิวเนียนสวยนะคะ ผิวเนียนสวยมากๆใส่ให้ดู ใส่แล้วไม่ได้นิ้วดำเด้อ สีมันเปิ้ลพูดไม่ถูกว่ามันเป็นสีอะไรอะค่ะ ลูกค้าจ๋าดูสีตรงกับเม็ดจริงเลยนะคะสำหรับในกล้องตรงกับเม็ดจริงเลย บัลลังก์ทองไซส์62ค่ะ วงนี้ไซส์ใหญ่สุดนะ ไซส์62ค่ะ รหัส Q22 ราคา680 บาทค่ะ ราคา680 บาทค่ะ อยากให้ F ไปไว้ใส่สงกรานต์นี้นะคะ สวยมากๆ ก็ครบเรียบร้อยสำหรับวันนี้นะคะ วันที่2 เมษายนก็ทั้งหมด 22 ชิ้นนะคะ งานบัลลังก์ทองมา 11 วงเลยสวยๆเลยลวดลายสวยมากและพลอยสวยทุกวงนะคะพลอยสวยทุกวงมีรหัสที่ราคา 700 อยู่ 3 รหัสนะคะ แม่จ๋าเปิ้ลขออนุญาตทวนนะคะ รหัส Q13 เป็นหยกพม่านะคะหยกจักรพรรดิตัวนี้เขียวจักรพรรดิตัวนี้นะคะ หยกจักรพรรดิตัวนี้นะคะไซส์52ราคาจะ700บาทนะคะ Q13 แล้วก็ Green Up Q15 นะคะ Q15 ไซส์54ตัวนี้ก็ราคา700นะคะ แล้วก็ Q21 ตัวนี้ราคา700ค่ะไซส์59จะมี700อยู่3วงนี้เท่านั้นนะคะ ยังไงก็ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะหรือว่าไซส์ที่เราอยากได้มันไม่มีก็สั่งจองไว้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ